ข้าวสวยขยันเดินมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ เดินเก่งมะลิน้อยเป็นกำลังใจให้นะ การก้าวขาของเขานี่ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ เขาก้าวขานี่ขาค่อนข้างแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะ เดินเก่งมาก มีทั้งเดิน มีทั้งวิ่ง การทรงตัวดีขึ้นเยอะ มะลิน้อยคอยเป็นกำลังใจให้ข้าวสวยนะ เก่งมากๆเลยค่ะลูก นั่งพักก่อนนะแม่ เหนื่อยแล้วเก่งมากๆเลยค่ะลูก มีเดินมีนั่ง ส่วนคนนี้ก็เล่นสนุกอยู่คนเดียว ไปข้าว ไม่สนใจใคร มีความสุขมากๆ ข้าวสุกก็ไม่ค่อยสนใจใครเท่าไหร่แล้วนะ เด็กๆดีขึ้นเยอะ การปรับตัวเข้าหากันดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
<laughs> ข้าวสวยลูกข้าวสวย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  ข้าวสวยโอ้ยคึกไปแล้วลูกคึกไปแล้ว <laughs> คึกมากไปลูกน้องตกใจเลยน้องตกใจกันหมดเลยน้องตกใจกันหมดไปข้าวก็ตกใจแม่ก็ตกใจข้าวสวยวิ่ง วิ่งจะเล่นสายวัดแม่ลูกเอ้ยเก่งจังเลยลูกฮะวิ่งขนาดนั้นเลยเหรอลูกเออ เอ้า <laughs> น้องมะลิน้อยก็มาเล่นด้วย